กลับมาช่วงนี้ 1 ทุ่ม 15 นาทีอยู่ด้วยกันต่อกับนิวข่าวค่ำนะคะ ช่วงแรกไปติดตามความคืบหน้าเรื่องของแผนงบฟื้นฟูประเทศไทย หลังจากที่เผชิญกับโควิด -19 งบประมาณ 1 แสนล้านบาทเนี่ยล่าสุดครม.ก็อนุมัติในหลักการแล้วนะคะ โดยนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าจะเน้นในเรื่องของการเกษตรค่ะ แล้วก็เรื่องของการจ้างงาน เรื่องของปัญหาแหล่งน้ำแล้วก็เรื่องของการส่งออกค่ะโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกลาโหมบอกว่าประเด็นสำคัญในการประชุมครม.เนี่ยได้อนุมัติหลักการแผนฟื้นฟูหลังโควิด -19 ระยะแรกจำนวนเงิน 1 แสนล้านบาท ก็จะเน้นเรื่องการเกษตรต้องสร้างความเข้มแข็งให้กับคนไทยให้ความสำคัญกับการดูแลแหล่งน้ำโดยนายกยืนยันว่ารัฐบาลจะทำเต็มที่แต่ขอเวลาหน่อยขอเวลาทำงานให้เหมาะกับงบที่มีอยู่แล้วเดี๋ยวจะเตรียมฟื้นฟูระยะที่2ต่อไปสำคัญที่สุดคือการจ้างงานเพราะว่าธุรกิจบางประเภทเนี่ยยังดำเนินการไม่ได้วันนี้รัฐบาลก็เร่งรัดให้มีเรื่องส่งออกผลไม้ทั้งทางบกทางเรือทราบจากกระทรวงพาณิชย์ว่าสถานการณ์มันเริ่มดีขึ้นรัฐบาลก็จะปรับให้เหมาะต่อไปโดยจะเร่งรัดกระตุ้นให้มีการใช้จ่ายในประเทศมากขึ้นให้ทุกหน่วยงานเนี่ยไปทำแผนงานการจ้างงานมาถ้างบไม่พอรัฐบาลเติมให้และจะให้ประชาชนมามีส่วนร่วมและขอให้ธุรกิจ SME เนี่ยสู้แล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของหนี้เสียในอนาคตซึ่งรัฐบาลจะหามาตรการที่เหมาะสมในการเข้าถึงแหล่งเงินกู้ได้ดอกเบี้ยต่ำๆค่ะ
จ้างงานนะครับผมให้ความสำคัญเรื่องนี้รัฐบาลก็ได้กำชับไปแล้วให้ทุกหน่วยงานได้มีงบประมาณในการจ้างงานซึ่งจะต้องมารวมข้อมูลตรงนี้กับรัฐบาลถ้ามันไม่เพียงพอรัฐบาลก็ต้องหามาตรการเหมาะสมเพิ่มเติมไปนะครับอาจจะเป็นการจ้างงานรายวันจ้างงานรายชั่วโมงอะไรทำนองนี้ให้ประชาชนมามีส่วนร่วมแล้วก็ใช้โครงการที่เคยมีอยู่แล้วเดิมคือบ้านวัดโรงเรียนนะครับคำว่าบ้านคือชุมชนทุกชุมชนไม่ว่าจะแหล่งน้ำไม่ว่าจะพื้นที่ไม่ว่าต่างๆก็อาจจะจ้างงานในการใช้แรงงานในท้องถิ่นได้บ้างนะครับในส่วนของSME ในส่วนต่างๆรัฐบาลก็จำเป็นต้องหามาตรการที่เหมาะสมในการหาวิธีการแก้ปัญหาในการเข้าถึงแต่ต้องระมัดระวังในเรื่องของการ
ขณะที่นางนฤมล ภิญโญสินวัฒน์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีวันนี้เปิดเผยนะคะว่าทางครม.เห็นชอบมอบหมายให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานคณะกรรมการประสานงานและกำกับการดำเนินงานป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์และคณะกรรมการป้องกันเจ้าหน้าที่ของรัฐมิให้เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์ซึ่งเป็นการแก้ไขคำสั่งเดิมที่มอบให้นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ดูแลทั้งนี้เพื่อให้การดำเนินการบริหารราชการแผ่นดินเป็นไปด้วยความเรียบร้อยเกิดการบูรณาการการทำงานอย่างมีประสิทธิผลค่ะ
ไปดูมติของครม.เพิ่มเติมนะคะเรื่องของการเห็นชอบร่างพรบคู่ชีวิตและร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ตามที่กระทรวงยุติธรรมเสนอมานะคะซึ่งคณะกรรมการกฤษฎีกาได้ตรวจพิจารณาร่างพรบแล้วถ้าไปดูหลักการของร่างพรบคู่ชีวิตเนี่ยมุ่งหวังให้กลุ่มบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศต้องได้รับการคุ้มครองอย่างเป็นธรรมเท่าเทียมและไม่เลือกปฏิบัติสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีศักดิ์ศรีนะคะซึ่งสาระสำคัญเนี่ยได้นิยามความหมายของคู่ชีวิตบอกว่าก็คือบุคคลสองคนซึ่งเป็นเพศเดียวกันโดยกำเนิดและได้จดทะเบียนคู่ชีวิตตามพรบนี้คือโดยปกติเนี่ยคุณเมย์ชายหญิงเนี่ยเขาเรียกว่าคู่สมรส
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นเพศเดียวกันเป็นบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศเขาจะเรียกว่าคู่ชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นแทนที่จะจดทะเบียนสมรสเนี่ยสามารถจดทะเบียนคู่ชีวิตได้ซึ่งจะทำได้ก็ต่อเมื่อทั้งสองฝ่ายยินยอมแล้วมีอายุ 17 ปีบริบูรณ์ทั้งสองฝ่ายมีสัญชาติไทยหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีสัญชาติไทยแต่ถ้าเป็นผู้เยาว์จะจดทะเบียนคู่ชีวิตก็ต้องได้รับความยินยอมจากบิดามารดาผู้รับบุตรบุญธรรมผู้ปกครองหรือศาลรวมทั้งกำหนดให้ผู้เยาว์ย่อมบรรลุนิติภาวะเมื่อจดทะเบียนคู่ชีวิตเมื่อคู่ชีวิตฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสียชีวิตลงให้อีกฝ่ายมีสิทธิ์และหน้าที่เช่นเดียวกับคู่สมรสตามบทบัญญัติในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ว่าด้วยมรดกค่ะ
พาไปติดตามภารกิจของท่านนายกกันนะคะช่วงเช้าประชุมครม.ช่วงบ่ายเนี่ยเดินทางพบสื่อนะคะตามแนวคิดจำได้ไหมคุณนุ่นท่านนายกที่เคยบอกว่ารวมไทยสร้างชาติวันนี้เดินทางพบสื่อเพราะว่าจะมาสอบถามพูดคุยกันหน่อยประเดิมที่แรกนะคะที่เครือ Post Publishing ค่ะท่านนายกเดินทางไปเพื่อจะรับฟังมุมมองในการขับเคลื่อนประเทศ2ประเด็นด้วยกันคือเรื่องของประเด็นที่คนไทยและประเทศควรให้ความสำคัญในสถานการณ์ปัจจุบันและปัจจัยที่ช่วยกันผลักดันและขับเคลื่อนประเทศไทยไปสู่ความสำเร็จค่ะซึ่งท่านนายกได้ให้ทีมงานทำจดหมายประสานไปยังกองบรรณาธิการสื่อสิ่งพิมพ์10ฉบับด้วยกันเพื่อจะประสานในการเข้าพบโดยในวันพรุ่งนี้นะคะจะไปที่สื่อสิ่งพิมพ์ Daily News ค่ะไทยรัฐและเนชั่นส่วนในวันศุกร์นะคะจะเป็นคิวของสื่อในเครือมติชนกรุ๊ปต่อเนื่องไปถึงสัปดาห์หน้าคือวันจันทร์ที่13กรกฎาคมจะมีคิวพบกับสื่อในเครือผู้จัดการตามลำดับแต่ยังไม่มีกำหนดนัดพบสื่อมวลชนประเภทอื่นค่ะ
ตามกันต่อนะคะกับกรณีที่คุณเรืองไกรจะไปยื่นกกต.เพื่อเสนอศาลพิจารณายุบพรรคพลังประชารัฐหลังจากไปใช้พื้นที่มูลนิธิป่ารอยต่อ 5 จังหวัดในการเทียบเชิญพลเอกประวิตรไปเป็นหัวหน้าพรรคนะคะพอเจอพลเอกประวิตรก็ต้องถามหน่อยแหละว่าทราบหรือเปล่าเนี่ยว่าคุณเรืองไกรเขาจะไปยื่นยุบพรรคพลังประชารัฐนะพลเอกประวิตรก็บอกว่าแล้วแต่เขาเป็นสิทธิ์และเป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายและเมื่อถามต่อว่าอ้าวและศุกร์นี้ล่ะ10 กรกฎาคมจะไปประชุมใหญ่วิสามัญพรรคของพลังประชารัฐหรือไม่พลเอกประวิตรไม่ตอบแล้วก็ออกขึ้นรถไปเลยค่ะ
ค่ะ